ครับก็สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้นะครับ ก็ได้มาเจอมาเจอกันอีกแล้วนะครับ พูดจาตามภาษาคนทำเกษตรนะครับ วันนี้ก็มา พบเจอกันอีกเหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับก็ อากาศก็เริ่มร้อนแล้วนะครับผมก็จะมาพูด จาสองเรื่องประเด็นหลักสองเรื่องสองเรื่องหลักๆนะครับ ที่ต้อง เฝ้าระวังนะครับสำหรับฤดูแล้งแล้วนะครับก็ร้อนร้อนเข้ามาเยอะแล้วนะครับ ที่ ท่านที่ผู้ชมเนี่ยต้องต้องคอยระวังนะครับ อันนี้ผมแค่เตือนนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมก็แค่เตือนเขาไว้นะครับก็เพื่อความไม่ประมาทนะครับ ก็มีสองโรคหลักๆนะครับสองหนึ่งโรคกับหนึ่งแมลงนะครับหลักๆผมก็เคยได้ย้ำละนะครับ ก็เคยได้ย้ำละ อากาศร้อนอย่างเงี้ยนะครับ ก็ เรื่องโรคเชื้อราพวกอะไรก็ คงจะลดน้อยลงละนะครับน้ำค้างก็ อาจจะเริ่มน้อยลงน้อยลงละนะครับพอมันจะเข้าฤดูร้อนแล้วนะครับ แต่สิ่งที่ระวังนะครับสิ่งที่ระวังเพิ่มขึ้น นะครับเท่าที่ผมทำมาแล้วก็เท่าที่ ผมสังเกตเห็นเนี้ยนะครับสิ่งที่ระวังเพิ่มขึ้น นะครับ ก็คือหนึ่งเพี้ยกระโดดสีน้ำตาลนะครับเพี้ยกระโดดสีน้ำตาลนะครับ ก็ยิ่งข้าวยิ่งอายุเยอะเนี่ยนะครับก็ยิ่งตั้งแต่ สี่ห้าอาทิตย์ขึ้นไปเนี้ยนะครับก็คอยระวังยิ่งหนักๆนี่ยิ่ง ข้าวใกล้ออกรวงถึงอายุตอนใกล้เก็บเกี่ยวเลยเนี้ยนะครับหรือก่อนเก็บเกี่ยวสัก ประมาณสองอาทิตย์เนี้ยนะครับต้องระวังอย่างหนักนะครับ แต่ทางนี้ทางนั้นในเมื่อผมพูดอย่างนี้แล้วท่านผู้ชมอย่าได้ตกใจนะครับก็ดูพื้นที่ของท่านผู้ชมก่อนนะครับ ว่าฤดูที่ผ่านมาเนี้ยนะครับเคยมีเพี้ยกระโดดไหมนะครับ แล้วก็ คุกๆที่หลายปีที่ผ่านมาเนี้ยมันเคยประสบมาไหมนะครับถ้าไม่มีก็คงไม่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 ต้องตกใจนะครับ อันนี้แต่ละพื้นที่มันก็อาจจะมีไม่เหมือนกันนะครับ ความระบาดของไม่ระบาดของโรคนะครับอันนี้เพี้ยกระโดดสีน้ำตาลนะครับ ก็พึงควรระวังนะครับยิ่งเข้ายิ่งใกล้ออกรวงเนี้ยนะครับใกล้ออกรวงหรือ สภาพอย่างเงี้ยนะครับกำลังออกรวงอย่างเงี้ยนะครับ ต้องต้องเฝ้าระวังนะครับ ทีนี้ผมจะมาให้ประเด็นเรื่อง ไม่ว่าข้าวเล็กข้าวใหญ่นะครับ หนึ่ง การสังเกตเพี้ยกระโดดสีน้ำตาลเนี้ยนะครับเอาง่ายๆเลยนะครับเอาง่ายๆเลย นะครับ ก็ ให้ท่านผู้ชมเนี้ยนะครับ เข้าไปแปลงนาแต่กระเช้าเนี้ยแต่เช้าเนี้ยนะครับส่วนมากแล้วจะเจอนกนางแอ่นนะครับจะเจอเจอนกนางแอ่นนะครับ ถ้ามีนกนางแอ่นบินนะครับก็แสดงว่าตรงนั้นนะมีแมลงแล้วนะครับมีแมลง แต่ให้สังเกตชัดๆว่าเมื่อนกนางแอ่นบินเนี้ยนะครับ มันผมเคยพูดอยู่แล้วว่าทุกพื้นที่เนี่ยมีพืช ย่อมมีแมลงนะครับ แต่ว่านกนางแอ่นที่เขามากินแมลงเนี่ยไม่ใช่ว่าจะมีแต่เพี้ยกระโดดสีน้ำตาลนะครับมันมีแมลงอย่างอื่นด้วยนะครับ แต่ให้สังเกตที่ชัดๆลงมาเนี่ยนะครับ ให้ดูตรงที่เขาบินโฉบนะครับบินโฉบตรงห้าห้าติปลายข้าวเลยเนี้ยนะครับ บินโฉบไปโฉบมาที่ตรงปลายข้าวเราเนี้ยนะครับ ก็ก็ตรงนั้นแหละนะครับให้ให้หึงระวังนะครับให้ให้ให้หึงระวังให้ลองดูนะครับ ไปตอนเช้าๆหรือตอนเย็นเนี้ยให้สังเกตดูนกนางแอ่นนะครับที่บินโฉบต่ำๆตาม ยอดข้าวของเราเนี้ยนะครับตรงนั้นก็ลองลองให้เข้าไปดูนะครับนี่ข้อสังเกตอันดับแรกนะครับ แล้วอันดับที่สองนะครับ ก็ลองถ้าข้าวยังไม่ถ้าข้าวยังไม่ ตากเกสรอย่างเงี้ยนะครับหรือยังไม่ออกดอกอย่างเงี้ยนะครับ ให้ดูรูน้ำรั่วหรือเราเอาน้ำเข้าแปลงนาเนี้ยนะครับมันมีคราบสีขาวไหมนะครับ มันมีคราบสีขาวๆลอยมากับน้ำไหมนะครับแต่ในเมื่อข้าวตากเกสรอย่างเงี้ยเราจะดูไม่รู้นะครับบางทีมันก็เป็นเกสรของข้าวร่วงลงไปนะครับ อันเนี้ยนะครับ แต่ถ้าข้าวยังไม่ตากเกสรเนี้ยนะครับ เราดูที่รูน้ำรั่วหรือที่รูน้ำที่เราเอาน้ำเข้าน้ำออกแปลงนาเราเนี้ยนะครับให้ให้สังเกตตรงนั้นนะครับ ก็ มันมันมันจะเห็นได้เลยนะครับมันจะมีคราบผ้ามันนั่นจะเห็นคราบขาวๆลอยมานะครับ ครับแล้วอีกอย่างนะครับ ในเมื่อนั้นในเมื่อท่านผู้ชมเห็นเห็นแล้วนะครับแปลงนาของท่านผู้ชมเนี้ยนะครับ มีมีหญ้าลิเกหรือหญ้าพุ่มพวงอย่างนี้หรือเปล่านะครับนี่ นะครับ ถ้าไปเนี่ยถ้าถ้าต้นเขายังอ่อนอยู่เนี้ยนะครับยังไม่ออกดอกแก่อย่างเงี้ยนะครับ ยังยังไม่มีเม็ดแก่อย่างเงี้ยนะครับ ให้สังเกตไปดูที่ต้นหญ้าหญ้าต้นหญ้านี้เลยนะครับหญ้าลิเกหรือหญ้าพุ่มพวงเนี้ยนะครับ เพราะต้นหญ้าเนี้ย มันจะอ่อนกว่าต้นข้าวนะครับถ้าเพี้ยลงเนี้ยนะครับจะเห็นเลยนะครับเขาจะลงส่วนมากแล้วเขาจะลง อยู่ที่ต้นต้นวัชพืช หญ้าลิเกหญ้าพุ่มพวงอย่างเงี้ยนะครับก่อนนะครับเนี่ย ผมต้องเน้นว่าเขายังไม่แก่ยังไม่ออกดอกอย่างนี้นะครับ พอหญ้าอย่างเงี้ยมันอ่อนกว่าต้นข้าวนะ เพราะฉะนั้นแมลงเขาต้องกัดกินสิ่งที่อ่อนกว่านะครับอ่อนกว่า นะครับถ้าต้นข้าวแข็งกว่าเขาก็จะไม่ค่อยกินนะครับ แต่ ยกเว้นที่บางสายพันธุ์เหมือนที่ผมได้พูดไปแล้วนะครับ ที่ ผมได้บอกไปแล้วว่าสามพันข้าวที่ควรระวัง มากที่สุดเนี้ยนะครับท่านผู้ชมที่ติดตามผมก็ คงได้ได้รู้ละนะครับก็คือพันธุ์ข้าวอะไรมั่งนะครับ ครับอันนี้เรื่องเรื่องโรคเรื่อง เรื่องของแมลงนะครับเรื่องของแมลงสำหรับฤดูแล้งนะครับฤดูแล้งอันนี้ก็แค่ผมมาเตือนนะครับแค่ผมมาเตือนแล้วผมไม่ให้ประมาทนะครับ ก็ผมเคยบอกอยู่แล้วว่าให้ดูพื้นที่ของท่าน ท่านผู้ชมเป็นหลักนะครับว่า มันเคยมีอะไรต่ออะไรมั่งไหมนะครับแต่ไม่ต้องวิตกนะครับไม่ต้องวิตกเกินแค่มาเตือนเขาไว้นะครับ ก็อันดับที่สองนะครับอันดับที่สอง นี่เป็นพวกโรคใบไหม้นะครับโรคใบไหม้ นะครับ โรคใบไหม้เนี้ยนะครับเท่าที่ผมเจอเนี้ยนะครับ จะเจอส่วนมากจะเป็นข้าวแทบจะออกรวงแล้วนะครับอายุประมาณสัก ประมาณเอาสักหกสิบวันขึ้นนะนะครับประมาณหกสิบวันขึ้นที่ผมเจอเนี้ยนะครับ ข้าวบางสายพันธุ์เนี้ยนะครับซึ่งอ่อนแอก็ต่อโรคใบไหม้นะครับก็มีหลายพันธุ์เลยนะครับหลายหลายพันธุ์เลย ต่อโรคใบไหม้นะครับ ก็ให้ดูสังเกตดู ถ้าโรคใบไหม้เนี้ยนะครับ ซึ่งมันมีองค์ประกอบหลายอย่างนะครับก็เหมือนที่ผมได้พูดไปแล้ว ถ้าเราลดได้เราก็ลดเรื่องปุ๋ยไนโตรเจนนะครับในใน โตรเจนหน้าสูงเนี้ยนะครับที่สูงเกินเนี้ยนะครับควรลดได้ก็ลดพอมันจะลดปัญหาตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวก็ลองดูลองดูนะครับเดี๋ยวผมจะไปใส่ปุ๋ยช่วง ประมาณปลายเดือนนี้แล้วนะครับรอบสองนะครับรอบสองก็คอยดู แต่สำหรับท่านผู้ชมที่ใส่ก่อนเนี้ยนะครับก็ ผมบอกได้เลยนะครับว่าเท่าที่ผมเจอเนี้ยฤดูนาปังเนี้ยนะ ครับไม่ว่านาปีหรือนาปังนะครับบางพื้นที่เนี้ยนะครับทำนา สามครั้งสี่ครั้งเนี้ยผมก็ไม่รู้จะพูดว่านาปีหรือนาปังนะครับ เก็บเกี่ยวเลยก็ทำเลยเก็บเกี่ยวเลยก็ทำเลยเนี้ยนะครับแต่ก็ผมขอพูดถึงว่าเป็นทำนาฤดูแล้งก็แล้วกันนะครับทำนาฤดูแล้ง ก็แล้วกันนะครับ ก็ อยากจะมาย้ำเตือนหรือฝากเตือนนะครับกับท่านผู้ชมนะครับ แต่ เรื่องเรื่องโรคใบไหม้เนี้ยนะครับ ผมก็เคยบอกเคยพูดแล้วนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันคือ มันขึ้นอยู่กับการ การกระทำของเราการปฏิบัติของเรานะครับซึ่งมัน ก็มีหลายองค์ประกอบเหมือนกันนะครับมันมันไม่ใช่ว่าจู่ๆมันจะ เกิดขึ้นมาเลยนะครับถ้าผมได้ ถ้าจะให้ผมพูดเนี่ยมันมันมันก็ยาวนะครับ ก็พูดถึงมาตั้งแต่ตั้งแต่พันธุ์ข้าวเลยตั้งแต่ที่เราหว่านเลยใช้เมล็ดพันธุ์เลยไปถึงขนาดนั้นนะครับ แล้วก็เรื่องการใช้ปุ๋ยตัว เอ็น นะครับตัว เอ็น หรือไนโตรเจนข้างหน้าสูงๆเนี้ยนะครับก็คือยัง ก็คืออย่างนั้นนะครับ ถ้า ใครเคยใช้อยู่ก็ควรระวังนะครับถ้าเคยเคยใครใช้อยู่เยอะๆหรือใช้เพียวๆนะครับหรือใช้โดดๆเนี้ยนะครับตัวเนี้ยยิ่งยิ่งระวังใหญ่เลยนะครับ ที่ตัว เอ็น หรือไนโตรเจนสูงเนี้ยนะครับ แต่ถามว่าจะถามผมว่า จะเอายาตัวไหนมาฉีด นะครับสำหรับสารเคมีผมบอกได้เลยว่าไม่ต้องมาถามผมนะครับ เพราะผมไม่ได้ยึดติดผมไม่ได้เก่งเรื่องสารเคมีนะครับ อีกประมาณสัก แต่มีทางเลือกไหมมีมีนะครับผมผมเตรียมจะให้ท่านผู้ชมได้ได้ดูอยู่ละนะครับได้ดูอยู่ละ ก็จะ ขออีกสักประมาณสัก อีกสักสองสามวิดีโอก็น่าจะประมาณเนี้ยนะครับ แล้วผมคิดว่าดีด้วยนะครับคิดว่าดีกว่าสารเคมีนะครับบางคลิปบางวิดีโอผมก็ได้พูดมาแล้วนะครับ มันมีตัวเลือกมันมีตัวช่วยนะครับไม่ใช่สารเคมีแต่ ผมว่าประสิทธิภาพ ใช้ดีกว่าสารเคมีนะครับ ใช้แล้วประสิทธิภาพได้ ผลประโยชน์ดีดีกว่าสารเคมีนะครับ ก็ก็คงไม่นานนะครับก็ผมจะจะให้ดูก็ยังอีก คิดว่าอีกสักประมาณสักสองสามวิดีโอเนี้ยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ไปดูตัวนั้นนะครับ ซึ่ง ทั้งคนใช้ปลอดภัยแล้วก็ ใช้อย่าง ถ้าเราใช้ถูกต้องเนี้ยนะครับผมคิดว่า ได้ได้ประโยชน์มากกว่าสารเคมีอีก เป็นเท่าตัวเลยนะครับอันนี้อันนี้ความคิดเห็นของผมนะครับแต่ว่าถ้า แต่ว่าถ้าขายว่าจะมาถามผมว่า เอายาตัวไหนไปฉีด กำจัดเพี้ยกระโดดสีน้ำตาลนะครับไม่ต้องมาหามผมนะครับไม่ต้องมาหามผมผมบอกเลยไม่ต้องมาหามผมเพราะผมไม่ได้ยึดติด เรื่องการฉีดนะครับผมผมบอกได้เลยนะครับ แม้แต่ว่าโรคใบไหม้นะเอาตัวไหนไปฉีดป้องกันไว้ก่อนไม่ต้องหามผมนะครับ ผมเคยบอก ผมเคยย้ำอยู่เรื่อยหลายวิดีโอแล้วนะครับผมไม่ได้ยึดถือเรื่องการฉีดเลยนะครับ อันนี้ สำหรับนาข้าวเนี้ยนะครับผมไม่ได้ยึด ติดยึดถือเลยแม้แต่พืชผักก็ แล้วแต่นะครับอันนี้ก็ผมจะมา พูดคุยให้ท่านผู้ชม พอได้เข้าใจนะครับให้ให้พึงระวังนะครับ โรค แมลงนะครับหรือดูแล้งที่มันจะเกิดขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้สวัสดีครับ